สวัสดีค่ะ กินแซ่บๆแบบคณิมาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะนึ่งไก่สมุนไพรทุกคน ดูสิ นึ่งไก่สมุนไพรหม้อใหญ่ๆน้ำจิ้มตำเองถูกปากแน่นอนจ้า ได้เวลากินข้าวกันอีกแล้ว มาชิมกัน ทำเองเลยนะคะนึ่งไก่สมุนไพรไปดูในคลิปยาวได้นะทุกคน เพราะว่าอะไรอยากกินมาก เริ่มต้นด้วยกลิ่นนะ น้ำจิ้มนี่คือแบบนัวๆเลยค่ะ ดูสิ ไป กับแกง อร่อยนัวมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ เห็ด นางฟ้า คำหนึ่ง ไก่วันนี้ก็จะมี น่องมีกึ่งแล้วก็มีตับนะ สมุนไพรเครื่องแน่นๆเลยค่ะเพราะว่าทำเองใส่เยอะๆเลย สมุนไพรดูสิ ทุกคน น่องใหญ่ๆเลย เปื่อยดูสิดูความเปื่อยของเขา ฉีกแล้วแบบร่วนเลย เปื่อยมาก ช้อนไม่ไหวแล้ว ขออนุญาต ดูสิ น้ำจิ้ม เด็ดๆเลย น้ำจิ้มนี่ตำเองนะคะ ถูกเครื่องสุดๆบอกเลย ใช้มือแล้ว ช้อนไม่ไหวแล้ว แล้วก็มี นี่กะหล่ำนึ่งนะคะ กินด้วยกันมันเป็นแจ่วอ่ะ มันอร่อยมากทุกคน จุ๊บ กะหล่ำเนี่ย มันเข้ากันมาก เผ็ดด้วย อร่อย ดูน่องไก่ ดูเครื่องสมุนไพรสิ มันเปื่อยยุ่ยดีมากๆเลย โอ้ดูทุกคน มันเปื่อยสุดๆ อู้แล้วแบบตรงหนังมันนะ ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันอร่อยขนาดไหน ไป เรากินกับแตงกวานะ ต้องกินกับแตงกวา อร่อยเลิศ กลืนชิ้นใหญ่ๆ น้ำจิ้มก็แบบนัวๆเลยเนี่ย กลืนชิ้นใหญ่ๆเนี่ย รสชาติที่ถูกต้องที่สุด ในการทำอาหารรสชาติที่ถูกต้อง คือรสชาติที่ถูกใจทุกคน ความอร่อยของคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น นี่คือรสชาติที่คณิคู่ควรและต้องการ โอ้ย นี่ตับนะทุกคน ไป อร่อยมาก กำลังดีเลยอ่ะกำลังเปื่อยเลย แล้วก็จะมี นี่ปีกหรือน่อง ปีกหรือน่องเล็ก นี่ทุกคน คำใหญ่ๆเนี่ยจัดไป มันเปื่อยมาก มันแบบยุ่ยเลย คือดีมาก ร่อนเห็นไหม เคล็ดลับความอร่อยลงไว้ในคลิปยาวแล้วนะคะ ใครอยากทำตามลองไปทำตามดูทุกคน มันอร่อยจริงๆ ไก่นึ่งสมุนไพร แซ่บมาก